สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.สานพลังโรงพยาบาลน่าน เดินหน้าขยายผล ศูนย์เรียนรู้สุขภาวะน่านนำร่องโรงพยาบาลอ่อนหวาน จัดการโรค NCD ภายในปี 2567 มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตคนน่านค่ะ นายระพีพันธ์ สริวัฒน์ที่ปรึกษากรรมการกองทุนสสส.ในฐานะรองประธานคณะกรรมการบริหารแผนคณะที่ 8 สสส.กล่าวว่า สสส.ร่วมมือกับโรงพยาบาลน่าน พัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้สุขภาวะภูมิภาค ตั้งแต่ปี 2561 ซึ่งโรงพยาบาลน่านถือเป็นหน่วยงานที่มีศักยภาพในด้านบุคลากรที่มีความรู้ด้านสุขภาพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และทำงานเชิงรุก เพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ แต่ยังขาดนวัตกรรมชุดความรู้ เครื่องมือในการสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพให้กับประชาชน สสส.จึงได้สนับสนุนนวัตกรรมเครื่องมือสร้างการเรียนรู้สุขภาวะประเด็นต่างๆ ทั้งในรูปแบบนิทรรศการ นิทรรศการเคลื่อนที่ หรือกระเป๋าสื่อการเรียนรู้ พัฒนาทักษะบุคลากรในการสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ และสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ด้านสุขภาวะ ที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง ส่งผลให้ผู้สูงอายุค่ะมีความรู้เรื่องของการเลือกรับประทานอาหาร และการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นกว่า 95% โดยสสส.เตรียมยกระดับให้ศูนย์เรียนรู้สุขภาวะโรงพยาบาลน่าน เป็นต้นแบบโรงพยาบาลอ่อนหวาน มุ่งให้ความรู้และการจัดการโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD โดยเฉพาะประเด็นโรคเบาหวานและอาหารเพื่อสุขภาพให้สำเร็จภายในปี 2567 ทางด้านนายแพทย์วสันต์แก้ววี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านได้กล่าวว่า จากข้อมูลสุขภาพประชากรจังหวัดน่าน ปี 2565 พบผู้สูงอายุ 5,068 คน เป็นผู้ป่วยโรค NCD อาทิ โรคความดันโลหิตสูง 3,568 คน เบาหวาน 1,390 คน ไตเรื้อรัง 1,242 คน ทางศูนย์เรียนรู้สุขภาวะน่านเห็นความสำคัญของปัญหา จึงได้นำนวัตกรรมนิทรรศการเคลื่อนที่ของสสส.อาทิ ชุดการเรียนรู้ Food and Fit บอร์ดเกมเรื่องอาหารสุขภาพ สุขสมวัยส่งเสริมสุขภาพจิต มาพัฒนาเป็นกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกให้กับประชาชนในพื้นที่ อาทิ 1. กลุ่มผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุบ้านหัวเวียงใต้ อำเภอเมือง จัดกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน 2. อบรมพัฒนาศักยภาพอสม.เชี่ยวชาญโรคเบาหวาน ส่งผลให้มีผู้รับประโยชน์ 979,553 คน สามารถเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดมากกว่า 85% และเกิดผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านกิจกรรมการอบรมความรู้ และใช้เครื่องมือเพื่อขยายผล สร้างกระบวนการเรียนรู้ด้านสุขภาวะ 230 คน ได้แก่อสม.ครูโรงเรียนแกนนำชุมชนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การมีนวัตกรรมองค์ความรู้ใหม่ที่เหมาะสมกับพื้นที่ และมีรูปแบบที่หลากหลายจากสสส.ช่วยให้เข้าถึงประชาชนได้มากขึ้น ทำให้ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับสุขภาวะที่ถูกต้องอีกด้วย